ผู้อำนวยการจะอยู่ตรงนี้นะครับ กับคุณครูที่ปรึกษานะครับ ก็จะมอบแล้วก็รับไหว้ก่อน แล้วก็รับเงิน แล้วก็ถ่ายรูป เชื่อใจว่านักเรียนน่าจะเป็นคน ก็จะเป็นหน้าเดิมๆส่วนใหญ่ เพราะว่าเรายังคงรักษาพฤติกรรมของเราไว้ได้
เยี่ยมบ้านนักเรียน แล้วโรงเรียนก็จะรายงาน สภาพบ้านรายได้ที่ผู้ที่ผู้ ทางโรงเรียนครูที่ปรึกษาได้กรอกข้อมูลนะ ได้ให้นักเรียนกรอกข้อมูลผู้ปกครองเซ็นรับทราบเราจะส่งไปที่ กระทรวงศึกษาธิการคือสพท สพทจะเป็นคนใน ในเดือนที่แล้วโรงเรียนก็ได้มอบทุน นักเรียนพื้นฐาน ยากจนพิเศษ ส่วนหนึ่งก็ได้รับทุนไปแล้ว ส่วนนี้ก็จะได้ทุนอีกส่วนหนึ่งนะครับก็ฝากผู้ปกครอง ได้ นำเงินที่ได้ในวันนี้ก็คือจะได้ภาคเรียนให้ก็เงินที่ได้วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อไปใช้จ่ายในด้านการจัดการศึกษาของโรงเรียน นะครับซื้อสิ่งที่จำเป็นด้านการศึกษาอุปกรณ์การเรียนและก็ ในชีวิตประจำวันการมาเรียนนะทั้งค่าค่ารถค่าอาหารกลางวันค่าอะไรต่างๆฝากผู้ปกครองนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์
หลักฐานนะครับ เดี๋ยวค่อยให้นักเรียนเอามอบให้กับคุณครูที่ปรึกษานะครับ ตอนนี้รับทุนก่อนนะครับ ลำดับต่อไปมสามนะครับ เด็กนายอาดินทาแก้วครับ เด็กหญิงเปื้ออังกูลรุนชนะครับ เด็กชายวีรพลเบ้าหล่อเพชรครับ เด็กหญิงวรัญญาเพ็งแก่นเท้าครับ เด็กชายธนพลทาสีแสงครับ เด็กชายเฉลิมศักดิ์ด้วงโคตะครับ เด็กชายอัธพลศรีชัยครับ นายณัฐวัฒน์จันนาวัน เด็กชายนพนัยคีไฟครับ นางสาว เงินอย่าเพิ่ง นะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยรับ
สุดท้ายให้หน่อยคนเดียวแต่ถ่ายรูป คนแม่เพิ่งมาค่ะ
เด็กชายพีรพัฒน์สุภดีครับมหนึ่งทับหนึ่ง ยกมือ ให้เราหยิบเก้าอี้มาห้าตัวนะครับ มาข้างหน้า จะถ่ายรูป
ครับฝากด้วยเราได้พันห้าก็ไม่ได้ไม่ใช่เงินที่จำนวนน้อยนะครับฝากให้นำไปใช้ประโยชน์ให้เกิดประโยชน์สูงสุด แล้วก็เราเปิดบ้านคือ Open House คือเราจัดกิจกรรม ตลอดปีการศึกษาที่ผ่านมาโรงเรียนเราทำอะไรบ้าง เราก็จะให้นักเรียนถ่ายทอดจัดนิทรรศการ ให้ผู้ปกครองให้นักเรียนให้โรงเรียนในเขตบริการของเราโรงเรียนประถมศึกษาโรงเรียนมัธยมศึกษาขยายโอกาสมาชมที่โรงเรียนเราตอนนี้เราเชิญไป หลายโรงเรียนก็มีการตอบรับมาเยอะเหมือนกันประมาณสิบกว่าโรงเรียนแล้วแม้ว่าโรงเรียนในตัวจังหวัดในตัวเมืองก็จะมาชมที่โรงเรียนเราเขาให้ความสนใจให้ความใส่ใจกับโรงเรียนเราเพราะว่าตอนนี้โรงเรียนเราก็ ประประชาสัมพันธ์เป็นที่รู้จักมากขึ้น นะครับให้คนมาเรียนม หนึ่ง กับม สี่ ที่นี่ ฝากผู้ปกครองช่วยประชาสัมพันธ์นักเรียนมาเรียนที่นี่ได้รับทุนการศึกษาเยอะมาก ไม่ใช่เฉพาะทุนปัจจัยพื้นฐานทุนอื่นๆเราก็ได้รับทุนพระราชทานเห็นไหมเมื่อวานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ท่านเสด็จมาที่อุดรที่มหาวิทยาลัยราชราชภัฏมาดูภาพพื้นเมืองทั่วภาคอีสานโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนเดียวที่ได้นำนักเรียนเข้ารับเสด็จ พระองค์ พระองค์ทรงมาคือชื่อเจ้าของโรงเรียนเลย พระองค์ ลูกในหลวงรัชกาลที่สิบชื่อ พระเจ้าลูกเธอสิริวัณวรีนารีรัตน์ สิริวัณวรีนารีรัตน์ ราชกัญญา